สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Great Star Art Show ค่ะ ก็แน่นอนนะคะ จากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราได้ไปพบกับคุณทวันนะคะ ที่โรงหล่อเอเชียไฟอาร์ตแล้วเราบอกว่าวันนี้ เราจะมาดูลานอิสรภาพ109นะคะ ซึ่งเป็นโอ้โหต้องบอกว่าเป็นแหล่งนะคะ ที่จะเป็นที่ตั้งอนุสาวรีย์อันยิ่งใหญ่ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะ สวัสดีค่ะคุณทวันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกอาทิตย์หนึ่งนะคะ แน่นอนตอนนี้นี่เรามาอยู่ที่ลานอิสรภาพ 109 แน่อย่างหนึ่งที่เราพูดกันไว้ถึงความสำคัญของที่นี่นะคะ แต่ต้นคิด กว่าจะมาเป็นที่นี่ได้เนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตนั่งคุยได้ไหมคะ นั่งมันที่เรียบร้อยแล้วค่ะ อากาศเย็นเย็นเลยค่ะ <laughs> คุณทวันคะเราเนี่ยได้พูดแบบครั้งที่แล้วใช่ไหมเราก็มีการพูดถึงที่มาแบบว่าเนี่ยคุณทวันตั้งใจจะทำที่นี่อย่างมากเลย
ครับ
ก่อนอื่นเราโยคิดว่าอยากให้คุณทวันพูดถึงที่มาที่จะสร้างสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ค่ะ
ร่ำเรียนประวัติศาสตร์ตัวนี้มาแล้วเนี่ยเกิดความประทับใจเป็นอย่างยิ่ง
ค่ะ
สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนี้
ค่ะ
กล้าหาญและเด็ดเดี่ยวมากเลยครับ
อือฮึ
ทำยังไงเราถึงจะเป็นส่วนหนึ่งของพระองค์ท่านนะครับวันหนึ่งผมทำงานด้านนี้
ค่ะ
ไอ้ความคิดตรงนั้นมันก็เลยกลับคิดขึ้นมาได้แล้วเอาละ
ค่ะ
ในเมื่อเราทำงานหล่ออาจจะเป็นเทพจัดสรรก็ได้ฝันวันนั้นถึงวันนี้นะครับเป็นที่มาที่ไปเราทำได้สำเร็จนะครับขอพระบรมราชานุญาตในขอพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
นะครับขอพระเจ้าอยู่หัวแล้วเรานี่อาจจะเป็นคนที่ ได้คืบจะเอาศอก เมื่อท่านอนุญาตแล้วก็ต้องพระองค์ท่านเนี่ยมาวางศิลาฤกษ์อีกนะครับท่านก็เมตตาอันสูงสุดนะครับโอ้มาวางศิลาฤกษ์ให้วันนี้ฝันวันนั้นเกือบ20
ค่ะ ค่ะ
ปี
ค่ะ
นะครับวันนี้ความฝันนั้นก็ เป็นจริงแล้ว พระองค์รบ และปกปักรักษาผืนแผ่นดินของเราให้เราอยู่ได้เนี่ยด้วยเอาชีวิตของพระองค์ท่านแลก
ค่ะ
นะครับเพื่อจะเป็น ตอนประกาศอิสรภาพนะครับความอาถรรพ์ชาญชัยความเก่งกาจและเด็ดเดี่ยวของพระองค์ท่าน
ค่ะ ค่ะ
ประกาศอิสรภาพบนผืนแผ่นดินศัตรูนี่ต้องสมควรเป็นอย่างยิ่ง
อือฮึ ค่ะ
ปางที่สองก็คือปางประแสงปืนต้นข้ามแม่น้ำตรง
ค่ะ
นะครับ ปืนไฟสมัยก่อนนั้นนะครับยิงอย่างเก่งก็ได้ไม่กี่เมตรนะครับ
ค่ะ
แต่พระองค์ท่านสามารถใช้ได้เป็นร้อยๆเมตรแล้วก็
ค่ะ
ประหารข้าศึกจน ได้รับชัยชนะ
ค่ะ
กลับมานะครับ
Attack! Now
ปางที่สามคือปางยุทธหัตถี
ค่ะ
นะครับก็เช่นเดียวกันด้วยบุญญาธิการของพระองค์ท่านนะครับชนะศึกพ่ายพลตรงข้ามไม่ต่ำกว่า 200,000 นะครับแต่พระองค์ท่านมีไม่ถึง10
ค่ะ
นายแต่ในที่นี้ เราจะถอดเจ้าพญาชยานุภาพออกนะครับให้ท่านประทับยืนเพื่อให้สอดคล้องกันทั้ง3พระองค์
ค่ะ ค่ะ
นี่นะครับคือประทับยืนแต่มือขวากำพระแสงของเงานะครับในท่าทางทรงพระมาลา
อือฮึ ค่ะ
นะครับแล้วพระกรซ้าย ถือของเงาประกับช้างนะเป็นสัญลักษณ์ของยุทธหัตถี
ค่ะ ค่ะ โอ้โหสุดยอดจริงๆและที่นี่เนี่ยนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวในช่วงหน้าเนี่ยนะคะจะให้แบบว่าพาชมและเดี๋ยวเราจะมีแขกรับเชิญพิเศษ
ก็จะเป็นผู้ดูแลผู้จัดการของผมอีกทีนะครับผมทงคนเดียวทำไม่ได้แล้วครับทางโรงหล่อด้วยและก็ที่นี่ด้วย
ค่ะ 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 ค่ะ
เดี๋ยวจะมีผู้จัดการเราคือเฝ้าทำงานแบบทุ่มเทเลยนะครับ
ค่ะก็เดี๋ยวในช่วงหน้านะคะเดี๋ยวจะนะอัญเชิญเลยนะคะอัญเชิญเข้ามาเลยนะคะแต่ต้องติดตามในช่วงหน้าค่ะ
เชิญครับ อัญเชิญ ครับผม ครับ
มหาราชา ปวงเทพเป็นพยาน พระเจ้าหงสาประพฤติพานคิดทำร้ายเรา สืบแต่วันนี้ไปอโยธยากับหงสามิได้เป็นปัตตภีเดียวกัน ขาดกันแต่บัดนี้ ชั่วกาลปวสาน
ค่ะ
นะครับตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของคนทุกคนแหละ รวมของคุณโยด้วยและก็ทีมงานด้วยนะครับนี่คือเจ้าภาพคนไทยทุกคนเป็นเจ้าภาพกับลานอิสรภาพแห่งนี้ในเนื้อที่200
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไร่เศษนะครับนี่คือที่มาที่ไปและอีกประการหนึ่งสาเหตุสำคัญ3สถาบันหลักของชาติ
ค่ะ ค่ะ
ชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์3 สถาบันเราเนี่ยสุดยอดมากนะครับดีมากพระสถาบันไม่เสื่อมเลยนะครับแต่
ค่ะ ค่ะ
จิตใจ พี่น้อง
ค่ะ
ทุกคน เยาวชนทุกคนนะครับ
ค่ะ
ขอให้รำลึกนึกถึงความเป็นมาของผืนแผ่นดินเราบูพกษัตริย์ทุกพระองค์
ค่ะ
แลกด้วยเลือดเนื้อและชีวิตนะครับ
ค่ะ
นั้นต้องทำให้มันเกิดความปิติให้ ใหญ่ที่สุดให้สง่าที่สุดให้สมเหตุกับที่พระองค์ท่านทุ่มเทให้กับ
ค่ะ
พวกเราก็ว่าได้
ที่นี่นี่คือเอกชนนะคะไม่ใช่แบบว่าเป็นของแบบว่าอะไรของส่วนราชการไม่ใช่นะคะที่นี่เงินล้วนๆเลย
ของหน่วยราชการไม่ใช่ครับ นะครับ
นะคะแล้วก็มากไปกว่านั้นก็คือว่าคุณถวันเองก็ คือที่บอกว่าต้องไปตามหาเรื่องของที่อันดับแรกบอกว่าทำไมถึงได้เลือกซื้อที่ตรงนี้ที่จะสร้างคะอันนี้โยเดียวถามหน่อย
ความเป็นมาเราจะได้ที่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ผมพูดได้เลยว่าเป็นเทพที่จัดสรรลงมาแท้ๆเลย
ค่ะ
มีพระรูปหนึ่งให้ที่ไว้ที่เวียงป่าเป้าเชียงรายให้ฟรีๆเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่เหลือคุณต้องการเท่าไหร่ก็ไปซื้อเอานะครับ
ค่ะ
ผมตอบท่านเลยว่าผมไม่ชอบ นะครับ
อืมค่ะ
มาที่ที่สอง ที่อำเภอมหาราชพระนครศรีอยุธยา
ค่ะ ค่ะ
เอาละ เราก็เหนื่อยหน่ายกับการที่จะหาซื้อที่ได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
อยากจะทำฝันตรงนี้ให้เป็นจริง
ค่ะ
30 ไร่นะครับเขาเอาละพอตั้งรูปท่านได้30
ค่ะ
ไร่
ค่ะ
พอเราจะเอาเข้าจริงครับ จากไร่ละ 300,000 ขึ้นเป็นไร่ละ1
ค่ะ
ล้าน
ค่ะอืม
นะครับ ผมก็หายไป2 ปีเลย โอ้โหจะเป็นไปได้ไหมเนี่ยพระองค์นะครับนึกถึงทำไมเป็นอย่างนี้
ค่ะ
นะครับเอาละ อยู่หายไป2 ปีอยู่ๆมีคนมาบอก
ค่ะ
นะครับเฮ้ยคุณสวรรค์ไปดูที่ตรงนี้สิ
อือฮึ
นะครับไม่แพงด้วยนะครับเอาผมก็ไปดูปุ๊บโอเค
ค่ะ
ตรงไหนเป็นอย่างนี้ละไม่เจริญแบบนี้ละนะครับเป็นท้องไร่ท้องนาเป็นท้องกระทะ
ค่ะ
นะครับไม่เป็นไรท้องกระทะเดี๋ยวเราซื้อเยอะๆแล้วเอาขุดดินเอาแก้มลิงมาใส่เป็นแก้มลิง
อา อา อะฮะ
มาถมที่ให้นะครับตกลงปรงใจเอาเลยครับผม
ค่ะ
วันรุ่งขึ้นวางเงินซื้อเลยครับแบบรวดเร็วนะครับซื้อมา80
ค่ะ
ไร่พอ 80 ไร่เอามา30
ค่ะ
ไร่20 ไร่
ค่ะ
จนครบ บัดนี้200 เศษได้
อือฮึ
นะครับผมก็ไม่บอกว่าผมจะซื้อมาทำอะไร
ค่ะ
นะครับคนก็ลือไปต่างๆนานา
ค่ะ
นะครับก็ช่างมันลือก็ลือไปแต่วันนี้ โป๊ะมันแตกแล้วนะเรื่องมันแตกแล้วก็เป็นเรื่องดีไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะครับก็กลายมาเป็นที่ตรงนี้หลังจากนั้น ทำเรื่องถึงจังหวัดนะครับจังหวัดว่าที่ตรงนี้เป็นอะไรเข้าประวัติศาสตร์ครับคุณโยครับ
ค่ะ อืม
สงครามครั้งสุดท้ายท่านเลือกข้ามน้ำ ท่านเลือกข้ามน้ำที่บ้านป่าโมก
ค่ะ
ครับก็คือแดนตรงนี้คืออำเภอป่าโมก
อำเภอป่าโมก
นะครับทุกครั้ง11 ครั้งท่านจะเลือกข้ามน้ำที่บ้านผงเพงนครศรีอยุธยาครั้งสุดท้ายเป็นสงครามยุทธหัตถีพระมหาสัตว์ต่อพระมหาสัตว์นั้นท่านเลือกข้ามตรงนี้ครับผมตรงนี้ก็เลยเข้าประวัติศาสตร์
ค่ะ ค่ะ
ผ่านนะครับตรงนี้ก็เลยผ่านเลยนี่คือเทพจัดสรรจริงๆ
ค่ะ
ครับ
และกว่าจะได้มาเป็นจนถึงทุกวันนี้ความยากลำบากเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้คุณโยครับโฉนด30กว่าใบ
ค่ะ
ต่อเรียงกันเป็นผืนแผ่นเดียวกันนะครับถ้าดูในแผนที่จะมองเห็นเป็นรูปช้างหมอบ
ค่ะ ค่ะ
ชูงวงให้อย่างนี้นะครับนี่แผนที่นะครับอาจจะเป็นช้างของพระมหากษัตริย์ก็ได้นะครับอาจจะเป็นเจ้าพญาชยานุภาพก็ได้นะครับเป็นรูปช้างหมอบเลยนะครับ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ อืม
นี่คือความเป็นมาเลยครับผม
ค่ะ โอ้โหสุดยอดจริงๆและที่นี่เนี่ยนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวในช่วงหน้าเนี่ยนะคะจะให้แบบว่าพาชมและเดี๋ยวเราจะมีแขกรับเชิญพิเศษ
ก็จะเป็นผู้ดูแลผู้จัดการของผมอีกทีนะครับผมทงคนเดียวทำไม่ได้แล้วครับทางโรงหล่อด้วยแล้วก็ที่นี่ด้วย
ค่ะ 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 ค่ะ
เดี๋ยวจะมีผู้จัดการเราคือเฝ้าทำงานแบบทุ่มเทเลยนะครับนะฮะ
ค่ะ ก็เดี๋ยวในช่วงหน้านะคะเดี๋ยวจะเรียกเชิญนะอัญเชิญเลยนะคะอัญเชิญเข้ามาเลยนะคะแต่ต้องติดตามในช่วงหน้าค่ะ
เชิญครับ อัญเชิญ ครับผม ครับ
ค่ะขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Great Star Art Show ค่ะก่อนอื่นคุณถวันคะโยรบกวนช่วยแนะนำคนตรงกลางหน่อยค่ะเป็นใครยังไงคะ
ครับเขาเป็นผู้จัดการที่นี่นะครับคือช่วยงานผมนะครับ
ค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
ให้ดูแลเรื่องลานนะครับชื่อเล่นชื่อบาสชื่อจริงชื่อรุ่งเรืองเลี้ยงบำรุงเขาเป็นผู้จัดการที่นี่ทั้งหมดนะครับ
ค่ะทำไมถึงได้เลือกนะคะคุณบาสมาดูแลที่นี่คะ
โอ้ขยันครับ
<laughs> ทำไมคุณถวันพูดไปเอามือปิดหน้าเลยอันนี้นี่
เขาเป็นเพื่อนกับผมนะครับเราก็แต่ว่าในสายงานงานก็งานนะครับเราก็มองเห็นแล้วนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
เราเป็นผู้รับผิดชอบสูงสามารถที่จะดูแลตรงนี้ได้นะครับ
คุณบาสรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้รับหน้าที่อันสำคัญ
โอ้ก็
นะคะมาดูแลที่นี่ค่ะค่ะ
<laughs> ดีใจเป็นเกียรติครับ
ทำไมต้องเป็น109คุณหวัน
คุณโยครับ เหตุที่เป็น109ผมก็กำหนดไปหลายเบอร์
ค่ะ
จะทำให้ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว 109เนี่ยเป็นเบอร์ที่ใหญ่ที่สุด85เมตร
ค่ะ โอ้โห
99เมตรและ 109เมตร
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าจะเบอร์ไหนเพราะสวยทั้งหมดเกือบ10 ปีที่แล้วผมใช้พิธีบวงสรวงเอา
ค่ะ
กราบบอกพระองค์ท่านนะครับอ่านราชโองการให้กับถึงพระองค์ท่านว่าพระพุทธเจ้าไม่ทราบว่าเบอร์ไหนเพราะจะถูกพระทัยพระองค์ท่าน
ค่ะ
ถ้าเบอร์ไหนท่านพอพระทัยแล้วก็ขอให้ เลขอันนั้นเข้าไปในมือของข้าพระพุทธเจ้า นะครับก็เสี่ยงทายเอานะครับก็เลยได้เป็น109นะครับแล้วความหมายแตกต่างไปอีก 100เนี่ยผมทำถวายให้กับสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ค่ะ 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 ค่ะ
9เนี่ยก็องค์ภูมิพล
ค่ะ
ในทางจะมีทางผู้ใหญ่เขาบอกเอาอย่างนี้อีกความหมายหนึ่งคุณถวัน
ค่ะ
หมายถึงรัชกาลที่9และรัชกาลที่ 10 โอ้โหนี่ครับผมว่าอันนี้โอ้โหเป็นความหมายที่ดีมากและเยี่ยมมากครับ
กันที่ 10 ค่ะตอนนี้ที่แอบไปเห็นมองไปทางนั้นเนี่ยนี่คือในส่วนที่มีการวางศิลาฤกษ์ไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เมื่อวันที่
ค่ะ
9 เมษายนที่ผ่านมาครับ
ค่ะ ค่ะตอนนี้ที่เราเห็นนี่จะต้องมีการเจาะฐานต้องมียังทำอะไรบ้างคะ
ก็ อันนี้มี การตอกเสาเข็มครับทั้ง3พระรูปด้านหน้านะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนองค์กลางก็จะเป็น
ค่ะ
อิริยาบถทรงหลั่งน้ำทักษิโณทกครับเป็นองค์ที่แล้วก็องค์ซ้ายสุดของเราก็จะเป็นองค์
ค่ะ
ยุทธหัตถีครับ
ค่ะ
มี3พระองค์ด้านหน้า แล้วก็จะเป็นองค์109 เมตรที่จะอยู่ข้างหลัง
ค่ะ
ครับผม
อย่างการติดตั้งอย่างนี้ค่ะจะต้องทำยังไงกับงานที่เป็นแบบประติมากรรมที่ชิ้นใหญ่แล้วก็หนักมากขนาดนั้นนะคะ
ก็ส่วนมากจะเป็นเราก็มีวิศวกรที่ได้มาตรฐานสากลนะครับ เป็นคนออกแบบให้
ค่ะ
แล้วก็เราก็ทำตามที่วิศวกรเขาแนะนำ
ค่ะ ตอนการติดตั้งจะต้องมีพิธีอะไรไหมคะคุณตะวัน
ก็มีครับ
มีครับ
ค่ะ
มีพิธีครับก็พิธีตามประเพณีของไทยเราก็คือพิธีบวงสรวงแล้วบอกกล่าวเทวดาและอัญเชิญขึ้นท่านฐานและสำคัญที่สุดคือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไพร่พลของท่านราษฎรของท่านลูกหลานของพระองค์ท่านอยากจะให้มาร่วมจับสายสูตรอัญเชิญขึ้นประดิษฐ์ณแท่นฐานประวัติศาสตร์จะต้องเกิดขึ้น
ค่ะ จะมีในวันที่เท่าไหร่คะเนี่ย
31 กรกฎาคมครับเป็นการยกพระองค์แรกก็คือพระองค์พระแสงปืนต้นข้ามแม่น้ำสะโตงก่อนวันที่
31 กรกฎาคม ค่ะ
31 กรกฎาคม
ค่ะ
65
นี่แท่นฐานอะไรครับเนี่ย
อันนี้ท่านถามพระแสงปืนต้นข้ามแม่น้ำสะโตงครับ
พระแสงปืนต้นนะคะ
จะอยู่ด้านขวามือ
ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าอย่างเป็นองค์ที่สูง109เมตรนี่จะต้องใช้เสาถึงขนาดไหน
ก็คูณ2เข้าไปเลยครับ
ค่ะแล้วที่วางเอาไว้แล้วเนี่ยจะครบทุกๆพระองค์เนี่ยน่าจะเป็นประมาณเมื่อไหร่คะ
ใน3พระองค์เนี่ย
ค่ะ
ภายในปีหน้าเราจะเสร็จหมดนะครับเหลือจากนั้นจะเป็นงานใหญ่ที่สุดในชีวิตก็คือ109เมตร
อืม ค่ะ
โอ้โหยกนี่คือประวัติศาสตร์นะครับครับ
ค่ะ
เอกชนอย่างเราอะครับ
ค่ะ อันนี้นะคะ
แล้วมันเหลือกี่ต้นเนี่ย
อันนี้น่าจะเหลืออีกประมาณ10 กว่าครับ
10 กว่า
รอบนี้
10 กว่าต้นนะคะ
ครับ คือมันเสาต่อครับคุณโย
อยู่ด้านหลัง
ค่ะ
นะครับ ครับ
คราวนี้ว่าอย่างเวลาที่จะต้องเนี่ยต้องมีการ balance น้ำหนักยังไงบ้างคะ
ขั้นแรกก็คือเจาะดินก่อน
เจาะดินก่อน
แล้วก็ดินจะไปถึงดินดานหรือดินแข็งเนี่ยถึงหินเนี่ยกี่เมตร นะครับแล้วเขาก็วิศวกรก็จะออกแบบมาควรจะต้องตอกเสา
ค่ะ ค่ะ
ลึกไปแต่ละกี่ต้น
ค่ะ
นะครับแล้วก็คำนวณจากน้ำหนักพระรูปของเราว่าพระรูปของเราน้ำหนักกี่ตัน
ค่ะ ค่ะ
ถึงจะระบุเข็มได้ครับลึกได้ครับผม
ค่ะ คุณบาสคะในการจัดการอย่างเงี้ยทั้งหมดอันไหนคือยากที่สุดคะ
ถ้าเป็นการทำพระบรมรูปน่าจะเป็นโครงสร้างครับอันดับหนึ่งแล้วก็เป็นงานหล่อ
โครงสร้าง ดังนั้นตอนนี้ก็คือเป็นสิ่งสำคัญเลยตอนนี้คือในกำลังในเรื่องของโครงสร้างเลยต้องมั่นคงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้ตรงนี้ต้องใช้เวลาเตรียมพื้นที่นี่ประมาณมานานยังคะคุณ
เตรียมมาตั้งแต่ต้นแล้วฮะเกือบ 10 ปีแล้วคุณโย
ค่ะ ค่ะคือมองไว้แล้วว่าตรงนี้จะเป็นในส่วนที่วางประดิษฐานท่านไว้ใช่ไหมคะโอ้ยแล้วเนี่ยเข้าใจพอแบบเข้ามาถึง
นะครับ ถูกต้องครับ ครับ เนี่ย
ทุกคนก็จะรู้สึกว้าวแล้วมากไปกว่านั้นแก้มลิงเท่มากเมื่อสักครู่ผ่านมาบอกกลายเป็นว่าแก้มลิงที่เราขุดดินมาเพื่อที่ต้องมาใช้ตรงนี้กลับดูเป็นทัศนียภาพที่ดูงดงามมากเลยอะค่ะแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้ด้วยนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะนึกไม่ออกว่าจะเป็นยังไงมีตัวอย่างให้ดูข้างใน
ครับ ใช่ครับ
นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ได้ครับ ครับ
ก็เฟสแรกที่คุณถวันจะเริ่มก็คือเป็น เขาเรียกว่ามณฑลพิธีก็คือลานอิสรภาพที่จะประดิษฐานพระบรมรูปก็จะมีองค์109
ค่ะ
เมตรนะครับแล้วก็องค์ด้านหน้า3พระรูปก็คือองค์ที่ขนาดความสูง15.40
ค่ะ
เมตรนะครับ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นเฟสแรกที่เราจะดำเนินการใช่ครับ
เฟสแรก ค่ะ
ก็คือเฟสต่อมาก็จะเป็นเขาเรียกว่าหอประติมากรรมต้นแบบ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเหมือนกับว่าเป็นแหล่งรวมศิลปะของเอเชียไฟอาร์ตของโรงหล่ออะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะอันตรงนั้นนะคะ
ใช่ครับแล้วก็เฟสต่อมาก็จะเป็นพระพิฆเนศที่อยู่ทางซ้ายมือนู่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกเฟสหนึ่งนะคะ
อันนี้ ใช่ครับ แล้วก็ลานจอดรถก็จะมีสองที่ครับจะมีทางทิศที่เราเข้ามาทางเข้าที่หนึ่งแล้วก็ทางเข้าที่สอง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วไก่ชนอันนี้มีไก่ชนด้วย ใช่ไหมคะที่ก็จะต้องมี
เป็นไก่ของสมเด็จพระนเรศวรนะครับเป็นสัญลักษณ์ของท่านแล้วก็ช้างศึกของพระองค์ท่านนะครับสามพระองค์ที่เราเห็นในโรงหล่อนั่นนะฮะ
สมเด็จพระนเรศวร ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่า
นะฮะ
นี่ขนาดสามพระองค์ที่เราเห็นในโรงหล่อเนี่ยว่าใหญ่แล้วนะคะ
<laughs> ครับ
แล้วเดี๋ยวต้องมีพระองค์109 เมตรนี่คือแบบถ้าจะเป็นประติมากรรมที่เกือบจะใหญ่ที่สุดในประเทศไทยปะคะ
น่าจะใหญ่ที่สุดครับแต่ถ้าเป็นอันดับโลกนี่น่าจะเป็นถ้าสร้างเสร็จจะเป็นลำดับที่สี่
โอ้โหลำดับที่
ลำดับที่สี่ของโลก
4 ของโลกนะคะ
ครับ
เรียกว่าซึ่งตอนนี้เนี่ยคืองานใหญ่เลยเพราะว่าของการวางรากฐานทั้งหมดนี่แหละค่ะเพราะเนื่องจากว่าที่เหรอดินเองก็เป็นดินที่ดินอ่อนที่อ่อนมีความอ่อนตัวสูงใช่ไหมคะ
อ่ะครับ ซึ่งโครงสร้างจะ เป็นลำดับความสำคัญที่สำคัญมาก
ค่ะ แล้วเดี๋ยวจะต้องเตรียมหล่อเนี่ยเมื่อไหร่คะเนี่ย
ก็จริงๆแล้วองค์ 15.40 เมตรเนี่ย คร่าวๆก็คือจะแล้วเสร็จประมาณวันที่ 9 เมษาก็คือจะเป็นประดิษฐานองค์สุดท้ายก็คือองค์
9 เมษายน
หลังน้ำครับ
ค่ะ
ส่วนองค์ 109 เนี่ยเราหล่อไปแล้วก็คือวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินมาอันนั้นเราหล่อส่วนพระเศียรไปแล้วแล้วก็วันที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
4 ที่ผ่านมาก็คือเราหล่อ ส่วนของพระบาทไปเรียบร้อย
ค่ะอืม
แล้วก็วันที่ 31 กรกฎาคมเนี่ยจะหล่อในส่วนของข้อพระบาทก็คือหล่อไปเป็นลำดับขึ้นไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะโอ้โหสุดยอดมากเลยค่ะแต่เดี๋ยวในช่วงหน้าห้ามพลาดเลยค่ะเห็นบอกว่า
ครับ
ตัวของพระองค์ท่านเนี่ย ไม่ได้มีแค่ธรรมดาจะสามารถให้คนเข้าได้ไม่มีส่วนร่วม นะคะไม่ใช่เป็นเพียงแค่อนุสาวรีย์ธรรมดาเท่านั้นนะคะแต่จะเป็นยังไงต้องติดตามในช่วงหน้าค่ะ ค่ะขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Great Star Art Show ค่ะคราวนี้ด้านหลังนี้ล่ะคะอยากจะให้คุณถวันช่วยอธิบายนิดนึงค่ะ
สำหรับรูปแสดงในวันงานเมื่อวันที่
ค่ะ
9 เมษายน
ค่ะ
ให้ในหลวงทอดพระเนตรนะครับว่าโครงสร้างระดับที่
ค่ะ
109 เมตรเนี่ยควรจะต้องมีอะไรบ้าง นี่สายน้ำแล้วก็สอดแทรกโครงสร้างเข้าไปข้างใน
อ่า อื
นะครับเพราะถ้าความเป็นจริงแล้วอันเนี้ย
ม
งานจริงเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางตรงคอน้ำเนี่ยประมาณ
ค่ะ
3 เมตร
ค่ะ
นะครับด้านหลังซึ่งพระองค์ท่านก็สนพระทัยมากนะครับ
ค่ะ
นี่จะเป็นโครงสร้างที่วิศวกรโดยอาจารย์ดร.สิทธิผลนะครับเป็นผู้ออกแบบนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ประโมทธราศักดิ์เป็นผู้ตรวจสอบนี่เป็นโครงสร้างที่วิศวกรเขาออกแบบอันนี้เป็นงานหล่อ
ค่ะ อื ม
งานหล่อก็จะผิวประมาณนี้นะครับไม่หนาเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ ก็คือว่าในข้างในเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเห็นคือจะโครงสร้างทั้งหมดเนี่ยก็คือมีการจัดทำโดยวิศวกรขึ้นมาก่อน
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
นะคะแล้วถึงจะหุ้
หุ้มด้วยผิวบรอนซ์ครับผิวพระองค์ท่านจริงครับแล้วก็ส่วนหนึ่งเมื่อวันที่
มด้วย ผิวบรอนอีกทีหนึ่ง
9 ทูลเชิญพระองค์ท่านเทพระเศียรไปแล้ว
ค่ะ
เราทุกคนก็เทพระบาทจริงๆพระบาทเนี่ยจากเนี่ยมาถึงเนี่ย
ค่ะ
18 เมตรนะฮะ
โอ้โห
แล้ววันที่31เนี่ย
ค่ะ
บาสเขา ทำการหล่อข้อพระบาท
ค่ะ
นะครับ
กำลังคิดถึงนั่งร้านที่จะต้องขึ้นไปค่ะ
ครับก็เรามีทีมงานนะครับเรื่องของโครงสร้างต่อขึ้นไป
อืม
เรื่อยๆครับ
ค่ะความยากของการทำงานที่ขนาดใหญ่นี่คืออะไรคะ นอกจากโครงสร้างแล้ว
ก็จริงๆก็ยากทุกขั้นตอนนะฮะแต่ว่าขั้นตอนประกอบเนี่ยยากสุด
ค่ะ อือฮึ
เพราะว่าการตรวจสอบแบบงานเนี่ยสูงใหญ่
ค่ะ
ค่อนข้างยากแต่ทีมงานแล้วก็วางแผนแล้วเราอาจจะต้องใช้ เทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยก็คือโดรนและตรวจสอบที่หน้าจอเอา
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เรียกว่าโยว่าหลายคนคงอยากที่จะเห็นมากๆนะคะอย่างครั้งที่อย่างเมื่อกี้เนี่ยค่ะบอกไปแล้วค่ะว่าที่นี่จะไม่มีมากกว่าความเป็นอนุสาวรีย์อนุสรณ์สถานนะคะเพราะว่าเห็นว่าจะเป็นแหล่งความเรียนรู้ด้วยนะคะ คุณบาวคิดว่าถ้าเกิดว่าคนที่มาที่นี่จะได้ประโยชน์อะไรจากการที่ได้เดินทางมาถึงที่นี่
จริงๆก็ส่วนมากที่เดินทางมาก็จะมาสักการะสมเด็จพระนเรศวรอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ สองก็คือมาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่บางทีเด็กๆรุ่นหลังเนี่ยเขาลืมกัน
ค่ะ ค่ะ
ก็ให้เด็กได้เรียนรู้ว่าสมเด็จพระนเรศวรท่านทำอะไรบ้าง
ค่ะ แล้วคุณถวันล่ะคะวันนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าการฝันทิพย์ ที่หลายๆคนมองว่าจะเป็นจริงได้หรือเปล่าจนถึงณวันนี้เป็นยังไงบ้างในความรู้สึกของคุณถวัน
ตอนนี้ความฝันของเราเนี่ยเป็นจริงแล้วนะครับคือมาครึ่งทางแหละอีกครึ่งทางคือเราต้องทำให้เสร็จนะครับ
ค่ะ
ในหลวงก็มาเปิดทางให้แล้วเปิดทุกสิ่งทุกอย่างอำนวยความสะดวกให้แล้ว
ค่ะ
อยู่ที่พวกเราทุกคนไม่ใช่ผมคนเดียว
ค่ะ
รวมทั้งคุณโยคุณบ้านและก็ทีมงานของคุณโยทุกคนคือเจ้าภาพ31นี้ผมอยากเห็นเต็มลานร่วมเฉลิมฉลองวันเกิดในหลวงรัชกาลที่10ของเรา31นะครับท่านเกิดวันที่28แต่เราสะดวกวันที่31งั้น31นี้ไพร่พลและลูกหลานของท่านมาร่วมกันยก
ค่ะ 31 นะคะ
สร้างประวัติศาสตร์นะครับในการยกองค์แรกองค์ปฐมแรกก็คือพระแสงปืนต้นข้ามแม่น้ำตรงนะครับชนะศึกด้วยกระสุนเม็ดเดียว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ต่ำกว่าเรือนแสนนะครับฝ่ายตรงข้ามนะแต่พระองค์ท่านชนะด้วยตะกั่วเม็ดเดียวกระสุนเม็ดเดียวนั้นประวัติศาสตร์เกิดขึ้นแล้วตั้งแต่วันที่31 กรกฎาคมเรียนเชิญทุกท่านนะครับ
ค่ะ ค่ะก็เรียกนะคะวันที่31กรกฎาคมนะคะต้องมาที่นี่เลยนะคะ
ครับ
มาต้องบอกพิกัดนิดนึงค่ะเผื่อที่ว่าคนมาจะได้มาถูกค่ะ
ครับก็ลานอิสรภาพนะครับตั้งอยู่ หลังหลวงปู่ทวด กิโลเมตรที่44นะครับติดสายเอเชีย
ค่ะ ค่ะ
ครับเริ่มต้นตั้งแต่9 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ
9 นาฬิกาเป็นต้นมานะคะก็มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพ
ครับ ครับ
เที่ยง20เที่ยง20นี่เป็นเที่ยง ยุทธหัตถีเป็นเที่ยงที่เราได้รับชัยชนะ
ค่ะ
เที่ยง20ปุ๊บเราก็จะเหินพระรูปปืนต้นลงประดิษฐานเลยนะครับทุกคนก็จะร่วมจับสายสูตรทุกคนเลยครับผม
อ่า อืม ค่ะ อย่างนี้ค่ะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามาเนี่ยนะคะก็มาได้ไม่ยากจริงขับรถมานะก็ได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญวันนั้นนี่จะต้องเตรียมอะไรมาบ้างคะ
ครับ ก็ เตรียมใจมาอย่างเดียวครับ
เตรียมใจอย่างเดียว
<laughs> เตรียมใจมา
นะคะ เขาเรียกว่ามาช่วยกันร่วมอยู่ในเหตุการณ์ครั้นประวัติศาสตร์นะคะไงก็ต้องขอขอบคุณคุณถวันมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณคุณบ้านมากๆเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ คุณผู้ชมคะจะต้องมาให้ได้เลยนะคะ ใครมีโอกาสต้องแวะมานะคะ เป็นอีกสิ่งหนึ่งถึงความภาคภูมิใจนะของผู้ชายคนนี้ด้วย และก็ของทุกๆคนของชาวไทยทุกๆคนค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะ เจ้าของสถานที่นะคะ ขอขอบคุณคุณถวันนะคะขอบคุณคุณบาอีกรอบค่ะ ขอขอบคุณค่ะสปอนเซอร์ใจดีของเราค่ะ บริษัทคาเทเอลิแอนส์ค่ะ ขอขอบคุณสีอาร์ติสติกค่ะ ขอขอบคุณมันดาดีเดอะเฮริเทจขอขอบคุณอาริยสมค่ะ ขอขอบคุณมิสตาคลินิกนะคะ และต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมด้วยค่ะ อย่าลืมนะคะพบกันทางช่อง 9 MCOT HD 30 แห่งนี้ค่ะ วันนี้โยและทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ